นะฮะก่อนหน้าที่ท่านมาอยู่ที่นี่สภาพวัดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ในสภาพอย่างเนี้ย
เหรอฮะ
แต่ว่าอยู่ริมน้ำเลยนะปากถนนทั้งนี้
ถนนตัดหรือยังฮะ
นะ
ถนนเส้นนี้ตัดหรือยังครับ
ก็มีเป็นทางเกวียนเลยเหรอ
ทางเกวียนไม้เฉยนะครับ
อ่า เขาทางคนเดินเขาก็เดินเลาะริมน้ำ
ระหว่างวัดวังพระธาตุกับวัดท้ายเกาะเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงครับช่วงเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว
ก็ ที่วัดวังพระธาตุก็ยังเป็นป่าอยู่ไม่มีพระอยู่
อืม
พระนี่เขาเพิ่งมาอยู่เมื่อปีดูเหมือนจะเจ้าที่อาตมาจำได้ก็สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด
แล้วที่วัดนี้นี่เห็นเมื่อกี้ท่านอาจารย์สุขศรีบอกว่ามีเรือนเขาเรียกเรือนโบราณเหรอ
เรือนโบราณ
ค่ะแล้วแล้วตอนนี้อะคะตอนนี้เรือนเรือนโบราณนะคะ
อ๋อก็
ยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ก็รื้อ
อ๋อ
รื้อแล้วก็จะซ่อมบูรณะกันใหม่เนี่ยนะ
ค่ะ
เออ ก็เสาสร้างมันก็ขาดมั่งแล้ว สร้างเตรียมต่อเสาละ
อืม
เออ เรือนหลังนี้เขาไม่ได้ ไม่ได้ สร้างกันที่นี่แล้ว เป็นเรือนที่เขาซื้อมาจาก เชียงทองจังหวัดตาก
อ๋อ
อำเภอเมืองจังหวัดตาก รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้สอบถามเขา เขาว่าซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาท
ครับ
เอามาปลูกที่เนี่ย
อืม
แล้วก็อาตมามาบวชนี่ก็ รื้อย้ายกันเป็นครั้งที่สามแล้วเนี่ย
อืมก็อายุ ประมาณเป็นถึงร้อยปีไหมฮะบ้านหลังนั้น
โอ้น่ากลัวถ้าจะใช่มั้งอาตมามา เห็นนี่ก็เมื่อปีสองพันสี่ร้อย ดูมันจะเป็น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าละมั้ง้
โอ
นะ ก็เขาอยู่กันแล้วสบายแล้ว
แสดงว่าโบสถ์หลังนี้สร้างที่หลัง
ร่างที่หลัง
วัดนี้มีมาก่อน
วันนี้มีมาก่อน
เมื่อสมัยรัชกาลที่ห้าเสด็จวัดนี้มียังฮะ
นะ
สมัยพระพระเจ้าหลวงเสด็จรัชกาลที่ห้าเสด็จยังไม่มีนะฮะอ๋อ
อ๋อยังไม่มีอ่ะ ยังไม่มี เออแล้วก็ ไอสถานที่ที่ สร้างเป็นพระพาต้อนรับในหลวงรัชกาลที่ห้านะ
ครับ ครับ
อาตมายัง ยังเห็นนะซากอ่ะ
เหรอฮะเขาสร้างไว้แถวไหนฮะ
สร้างไว้ในน้ำ
ที่วัดวังพระธาตุ
ที่วัดวังพระธาตุ
อ๋อ
เออ แล้วก็น่าที่จะเก็บไว้แล้วนะ
ครับ
แต่เขาไม่มีอะไรหรอกมีแต่ตอเป็นสักแต่ว่าเป็นตออยู่อ่ะ
อืมอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นอกจากที่วัดท้ายเกาะนี่จะมีเขาเรียกว่าโบสถ์โบราณแล้วใช่ไหมคะมีเรือนโบราณแล้วที่นี่ก็มีเขาเรียกว่าต้นไม้แปลกๆด้วยนะคะท่านอาจารย์เยอะ
ครับ มีรอยพุทธบาทด้วย
ใช่มีรอยพระพุทธบาทด้วยใช่ไหมคะ
อ่า อ่ารอยพุทธบาทแล้วก็ของใหม่
ครับ
อ๋อ
ซื้อมาเมื่อสองพันห้าร้อยนะ
อ๋อ
สองพันห้าร้อยถึงปัจจุบันก็ห้าสิบห้าปีแล้วค่ะ
อ่าอืมไม่ไม่ใหม่แล้วเนาะอืม
ใหม่ๆแล้วนะคะคุณผู้ชม
นอกนอกจากนั้นแล้วนะคะยังยังมีต้นไม้ในในพุทธศาสนาแล้วยังหลวงพ่อนี้ที่วัดนี้ยังเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดอีกด้วยค่ะ
อ้าวหลวงพ่อรักษาได้เหรอ
ค่ะรักษาได้ค่ะหลวงพ่อเป็นศูนย์ค่ะบำบัดยาเสพติด
เออ เป็นแผนโบราณเหรอฮะ
แผนโบราณ
แผนโบราณค่ะ
อื ม
มีมีไม้ใช้รากไม้
ใช้สมุนไพรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช้สมุนไพร
ใช้สมุนไพร
หลวงพ่อ แล้วเราเวลารักษาอย่างเงี้ยทำไงอะคะ
ต้องเดี๋ยวนี้ก็ต้องฝนยา ฝนยาคนจะเลิกอ่ะ ต้องเอาญาติมาฝนยา แล้ว ยานี่ก็ไปเอามาจากโน่นภาคอีสานไปขุดเอา เอ่อ เดี๋ยวนี้มันต้องฝนนานๆ กินเวลาตั้ง ประมาณสักร่วมสองชั่วโมงนะ
ปัจจุบันนี้มีคนมารักษาไหมฮะ
ก็มาบ่อยๆนะแต่
บ่อยนะ
มาบ่อยทุกครั้งเลยค่ะเป็นระยะ
ระยะนี้มัน
อืมเหรอ
ระยะ
ฝนมันตกแทบทุกวันเนี่ย
อืมอืม
แล้วเลิกได้จริงๆไหมคะ
ได้ค่ะได้
อ๋อ
เพื่อได้ดูดูรายการเราแล้วก็
ใช่ได้ดูรายการของเราแล้วเผื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมา
เผื่อมา
บ้าง
ใครที่มีลูกมีหลาน ติดของเสพติดอยู่จะเลิก ก็ให้มาเลิกได้
ที่วัดท้ายเกาะเรานี่นะครับ
ที่วัดศรีปุณณาวาสท้ายเกาะ
ครับผมครับผม
นะ แต่ว่า ต้องมาแต่เช้า เพื่อที่จะได้ฝนยาจะได้เตรียมการ
ต้องนัดล่วงหน้าไหมครับ
ต้องนัด
ต้องนัดนะฮะ
บางทีไม่อยู่ซะแล้วเนี่ยมา
อื มครับผม
ค่ะก็เป็นอันว่านี่เทปนี้นี่เขาเรียกว่าได้ความรู้หลายแง่หลายมุมเลยนะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเขาเรียกว่าเลิกสารเสพติดซึ่งซึ่งเขาเรียกเป็นวิธีโบราณใช้สมุนไพรเยาวชนสมัยใหม่อาจจะไม่เคยเห็นแต่ถ้าเกิดใครสนใจก็มาติดต่อได้นะคะที่วัดท้ายเกาะวัดศรีปุณณวาสที่ไตรตรึงที่นี่นะคะสำหรับ
อ่า ครับ ครับ
แต่
วันนี้ค่ะ
ถ้าจะมาเนี่ยต้องต้องติดต่อมาก่อนนะต้องโทรศัพท์มาแจ้งก็เดี๋ยวไม่พบ
<laughs> เดี๋ยวเผื่อ
หลวงพ่อกลัวค่ะว่าคุณผู้ชมมาแล้วไม่เจอค่ะต้องติดต่อมาก่อนนะคะ
<laughs> กลัวไม่จบไม่อยู่ อืมอืม เผื่ออาจารย์สุขศรีอยากจะฝากอะไรไปบ้างคุณประทีปอยากจะฝากอะไรบ้างอ่าอ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ก็อยากจะฝากไว้ว่านะคะพวกเราช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมศิลปะ และวัฒนธรรมประเพณีและศิลปกรรมนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่มีศิลปกรรมที่ควรศึกษาก็อยากจะฝากไว้นะคะแก่เยาวชนรุ่นหลังที่อยากเอ่อจะอนุรักษ์ก็ที่นี่มามาดูได้ ค่ะ
ตอนหน้าเนี่ยเราจะนำเรื่องที่เขาเรียกว่ามีความรู้ทางด้านวัฒนธรรมมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะคะแต่วันนี้เวลาหมดค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพร้อมๆกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ